สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวรถ Hotwheel อีกเช่นเดิมนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรถ Hotwheel รุ่น Dodge Charger SRT นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว Muscle Mania นะครับ ตัวนี้นะฮะ จะเป็น Muscle Mania นะครับ คันที่ 10ตัวนี้ เป็น Dodge ยี่ห้อ Dodge นะครับ เรามาดู ตัว รถกันนะครับ ตัวรถนี่ นะฮะ โอเคสวยใสครับ สีขาวนะครับ ตัวนี้จะเป็นสีขาวแล้วก็แม็กเป็น 5 ก้านสีดำนะครับ จะมี ตัว สปอร์ต ลายสีดำคาดนะครับ ดูนะครับเพื่อนๆด้านหลังสกรีน Hot Wheels สีดำข้างบนเขียนว่า Dodge นะครับ เป็นยี่ห้อรถ ด้านหน้าก็จะมีสีดำตัดนะครับ เป็นกระจังหน้า สวยๆนะครับ สีดำส่วนฮูด ตัวนี้ตกแต่ง เป็นฮูดแบบสปอร์ตนะครับ มีสีดำคาด ด้านบนก็จะมีฮูดเหมือนกันนะครับ ส่วนสปอยเลอร์ด้านหลัง สปอยเลอร์ก็จะเป็นแบบสปอร์ตสปอร์ตหน่อยออกแนวสปอร์ตนะครับล้อแม็ก5ก้านนะครับ ยางแก้ม เตี้ยสวยๆ งามๆ งานดีๆนะครับของ Hot Wheels นี่นะฮะให้เพื่อนๆดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลองเอาคันนี้นะครับไป drift กับตัว driftpad นะครับ เพื่อนๆเคยเห็น driftpad ไหม ถ้าชอบ driftpad นะครับ ก็กดไลค์ไว้นะฮะ แล้วก็คอมเมนต์ไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะรวมรถ Hot Wheels ทุกคันเอามา drift ให้เพื่อนๆดูครับ แล้วเดี๋ยวเรามาชมภาพสวยๆกันนะครับเดี๋ยวโอเคครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับรถ Dodge Challenge นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคลิป drift นะครับสำหรับรถคันนี้โอเคครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ
We're beautiful like diamonds in the sky. Eye to eye, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky.